สมเด็จเนื้อดินกรุวัดโพธิ์บางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จเนื้อดินกรุวัดโพธิ์บางปะอิน จัดเป็นพระกรุอายุร้อยกว่าปี พระกรุนี้เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของฆราวาสท่านหนึ่งผู้ซึ่งมีความมุ่งมั่น และศรัทธาอันแรงกล้า หวังสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยไม่หวั่นเกรงกับคำครหาและบุญกุศล ในการมุ่งหวังจะสร้างพระให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามพระธรรมขันธ์ ได้ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างในท้องถิ่นของท่าน ตลอดจนแวดวงพระเครื่องในทุกวันนี้ ตาถนอมคือชื่อของชายเชื้อสายจีน ผูกเรืออาศัยอยู่ริมน้ำบริเวณปากคลองบ้านโพ แกมีอาชีพพายเรือขายหมากขายพลู แกมีศรัทธาแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนา ใช้เวลาว่างจากงาน ประดิษฐ์พิมพ์พระขึ้นมาหลายพิมพ์ อาทิพิมพ์พระปิดตา พิมพ์สมเด็จ พิมพ์พระพุทธองค์ประทับบนตัวเม่น คล้ายๆพระหลวงพ่อปาน เมื่อปั้นกดพิมพ์และเผา ตามกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกก็ได้นำไปบรรจุในเจดีย์ร้างองค์เล็กๆองค์หนึ่ง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวัดโพบางปะอิน พระเจดีย์นี้ค่อนข้างทรุดโทรมมีโพรงอยู่ด้านบน การทำพระพิมพ์ต่างๆ ตาหนอมาจากใช้เวลาว่างทำไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาในการทำพระจะเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่ากว่าเห็นจะได้ เมื่อคำนวณจากช่วงอายุของแก เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ละแวกนั้น นับถึงวันนี้ก็ล่วงเลยมาร้อยกว่าปีแล้ว เมื่อสร้างพระได้จำนวนหนึ่ง แกก็นำไปเทใส่เจดีย์เล็กๆองค์นั้น แกทำของแกอยู่อย่างนั้น โดยที่ชาวบ้านในละแวกข้างเคียง มองกันว่าแกมีจิตไม่ปกติ แต่ก็ต่างเห็นพ้องกันว่า ตาเป็นคนยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรม ความไม่ปกติของแกที่ชาวบ้านลือกันจนทุกวันนี้ อาจมาจากการมุ่งมั่นสร้างพระ อย่างไม่มีวันสิ้นสุดของแกนั่นเอง จวบจนเวลาล่วงมาถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ทางวัดได้พยายามหาทุนเพื่อไปสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ จึงนำพระออกให้เช่าบูชา เมื่อพิจารณาถึงพระเครื่องกรุวัดโพบางประอิน และนึกถึงตาฆราวาสผู้มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า สร้างพระอย่างไม่ท้อถอย โดยใช้ทุนทรัพย์จากหยาดเหงื่อแรงกายของคนเพียงคนเดียว แค่เรื่องการเผาพระให้ได้เนื้อหาเช่นนี้ จะต้องลงแรงกายแรงใจไปเท่าไหร่ก็มิอาจคะเนได้ เพื่อให้ครบจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ พระแต่ละพิมพ์โดยเฉพาะพระปิดตา เมื่อพิจารณาแล้วว่าจะเห็นว่า พระมีองค์ประกอบทางศิลปะที่ลงตัว ไม่ลอกเลียนแบบใคร และดินที่ใช้ทำพระเป็นลักษณะดินกรอง ที่ต้องผ่านกรรมวิธีที่ยุ่งยากพอควร กว่าจะกดพิมพ์และเผาให้ได้พระที่มีความสวยงาม ทิ้งมรดกให้เราได้พบเห็นกันจนทุกวันนี้